สวัสดีครับอยู่ผมแสตมป์โม้นะครับ วันนี้ผมก็ แบบผมไปรับนมโรงเรียนมานะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับ เอามาก็ไม่รู้ทำอะไรแช่ตู้เย็นไว้ อากาศมันร้อนๆนะครับ ผมก็เลยคิดเมนูขึ้นมานะครับ เป็นเมนู ชื่อ นมโรงเรียนซ่านะครับ ชื่อนมโรงเรียนซ่านะครับ ก็วิธีทำก็ง่ายมากครับ เราไปติดตามกันนะครับ สามารถเอาไปลองได้นะครับ นี่ ก็อุปกรณ์ก็มีนม มีโซดา แล้วก็มีนมข้นหวานนะครับ นี่ อันดับแรกก็เอา แก้วมาเทนมใส่
ก่อนเธอจะลาไม่ต้องมาบอกว่ารัก
ก็ ความหวานนะครับ มีอยู่2ระดับนะครับ
ไม่สงสารกันบ้าง
ระหว่างหวาน มาก หวานน้อย
คำที่บอกกันที่พูดมันอยู่ซ้
หวานมาก หวานน้อยหวานปานกลางนะครับ ผมจะใช้เป็นหวานปานกลางนะครับ
ำๆพัน
2ช้อนนะครับ อีกช้อนหนึ่ง
มันน้ำลายน้ำลายน้ำลาย
ส่วนหวานมากก็3ช้อนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าหวานน้อย ก็
ใจเรามันแค่ใจจำลอง
ช้อนหนึ่งนะครับ
จำเลยจำเป็นต้องยอมจำใจแค่นั้นเองสุดท้ายต้องมาโดนจะเท
แล้วต่อไปก็ แกะนมใส่นะครับอันดั บนี้นะครับ
แม่น้ำตาหรือน้ำทะเล
ผมจะสอนวิธีแกะกล่องนมไม่ถูกต้องนะครับ ต้อง
เจ็บคอต้องทนจนใจด้านชาถึงแอบร้องทนเหลือพ้นน้ำตาก็เหมือนระเบิดเวลานาฬิกาติ๊กตอกฉันเข้าใจธรรมดาถ้าเธอจะทิ้งก่อนแต่ก่อนจะลาอย่ามาพูดดี
แกะอันนี้ออกก่อนนะครับ นี่ แล้วก็ บีบนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัดเลย ใส่ไปครึ่งกล่องนะครับ อุ้ยหล่น
เธอแค่ไม่ต้องการให้ฉันได้อยู่ตรงนี้ต้องรอที่เธอนั้นบอกว่าอยากกอดก่อนจะไป
ครึ่งกล่อง แล้วก็คน
ก่อนเธอจะลาไม่ต้องมาบอกว่ารักเห็นไหมว่ามีน้ำตา
นะครับ คนให้มันให้นมข้นหวานละลายนะครับ
ไม่สงสารกันบ้างเลย คำที่บอกกันที่พูดมันอยู่ซ้ำๆฉันว่าเรื่องพันนั้น
ขอละลายนะครับ ก็เอาอีกแก้วหนึ่งมานะครับ
มันน้ำลายน้ำลายน้ำลายบลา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 
แล้วก็เอาน้ำแข็งใส่นะครับ ใส่นะครับ
คำโกหกว่านั้นจะเอามันมาใช้ทำไม ในเมื่อคนจะไปมันก็
ใส่ให้เต็มแก้วนะครับ
อะไรไม่ได้คงได้แต่ทำใจ
หลอดมาด้วย
กอดนี้มันจะนานเท่าไรแต่ฉากสุดท้าย
ใหญ่ไป
บอกตัวเองตั้งกี่พันครั้ง
แค่นี้นะครับ แล้วทีนี้ก็เอานมเทไปใช่ไหมครับ แล้วก็ เทลงไปเลย
ต้องบอกที่เธอนั้นบอกว่าอยาก
แล้วทีนี้อันดับต่อไปนะครับ ก็คือเอาโซดาเทใส่นะครับ
ก่อนเธอจะล ไม่ต้องมาบอกว่ารักเห็นไหมว่ามีน้ำตา
ครับ ก็ทีนี้ก็
ไม่สงสารกันบ้างเลย คำที่บอกกันที่พูดมันอยู่ซ้ำๆฉันว่าเรื่องพันนั้น
เอาหลอดใส่นะครับ คน แล้วเรามาชิมกันนะครับ
มันน้ำลายน้ำลายน้ำลายลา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 ซ่อนเสียใจที่เหลือใต้หมอนยามน้องซบหน้าแนบนอนฟังเสียงหัวใจพี่สิ
จวดครับจวด จวดเลยครับ สุดยอดครับ
แต่หากยืนยันจะไปพี่รั้งไม่ได้
อร่อยมากครับ
และแม้ don't know why ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี
เหมาะกับอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับ ใครที่อยากกินก็สามารถเอาไปทำได้นะครับ
แต่ใจฉันตรงๆไม่ใช่คนแบบนั้นให้เธอฉันก็คนทำให้ต้องเหยียบซ้ำแม่หนาวมนรู้ว่าเธอเกลียดฉันแต่มารยาทนิดนึงคนที่รักให้เกียรติกันหน่อย
สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็กดไลค์ แล้วใครชอบก็กด Subscribe อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
ไม่ต้องบอกที่เธอนั้นบอกว่าอยากบอกก่อนจะไป
แค่นี้ผมก็วันนี้ผมก็มีมา เอาเมนูนี้ มาฝากให้แค่นี้นะครับ ก็ผมขอลาไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เธอจะลาไม่ต้องมา